สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม Wanoi เกมเมอร์ คลิปนี้ผมจะมารีวิวเกม tanuki justice เกมนี้ลงให้กับเครื่อง Nintendo Switch นะครับ เกมอินดี้เกมหนึ่งที่นำเสนอเกมแนวแอคชั่น สอง มิติ แนวเรโทรย้อนยุค กลับไปในยุค แปดสิบ ในทีมนินจาที่มีตัวเอกเป็นทานุกิ เกมนี้อาจได้รับแรงบันดาลใจมาจากชิโนบิหรือไม่ก็นินจาริวเคนเดนแต่ผมว่ามันน่าจะคล้ายๆกับนินจาซาสึเกะนะ นี่เป็นเกมคลาสสิกสไตล์ แปด บิตอย่างแท้จริง เราจะยิงชูริเคนได้รอบทิศทาง จริงๆแล้วมันยิงได้ แปด ทิศนะครับ เรื่องราวจะเริ่มต้นด้วยพี่น้องนินจาทานุกิคู่หนึ่งที่ต่อสู้กับสัตว์ร้ายอื่นๆอีกมากมาย ในขณะที่พยายามจะหยุดเจ้าเหนือหัวที่ชั่วร้าย มีแอนิเมชันแนะนำย้อนยุคแบบคลาสสิก ถึงแม้มันจะไม่มี story มากมายนัก แต่เกมนี้ก็ใช้การออกแบบตัวละครที่มีสีสันและมีชีวิตชีวาเพื่อนำเสนอที่น่าจดจำ ย้อนกลับไปในวันนั้น เกมคลาสสิกส่วนใหญ่อาศัยผลงานศิลปะในจินตนาการในการสร้างตำนานและ tanuki justice ก็มีแนวคิดที่ถูกต้องเมื่อนำเสนอโลกแห่งเกมที่มีชีวิตชีวา ศิลปะแบบพิกเซลสไตล์แฟมิคอม แปด บิต แต่เฉดสีก็มีมากมายกว่านะ และตัวละครก็มีรายละเอียดที่ลื่นไหล เกมนี้เป็นเกมแพลตฟอร์มนินจาสองมิติ ใครๆก็ตามที่เคยเล่นเกมชิโนบิหรือไม่ก็นินจาไกเดนมาคงจะเข้าใจวิธีการเล่นดี นินจาทานุกิสามารถยิงชูริเคนเป็นการโจมตีหลัก และแน่นอนมันสามารถกระโดดได้สองครั้ง แต่น่าเสียดายที่เราไม่สามารถกดลงและกระโดดเพื่อลงจากแพลตฟอร์มลงมาข้างล่างได้ การโจมตีก็จะมีชูริเคนเป็นการโจมตีหลัก แต่มันก็มีระยะจำกัดนะ แม้ว่าการเพิ่มพลังจะช่วยให้การโจมตีมีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็มีมิเตอร์เวทมนต์ซึ่งจะเติมเต็มเมื่อเราโจมตีศัตรูหรือรวบรวมลูกแก้วสีน้ำเงิน ซึ่งช่วยให้เราสามารถโจมตีซุปเปอร์ชูริเคนขนาดยักษ์ได้เมื่อเราชาร์จเต็มแล้ว การออกแบบเลเวลในเกมทั้งหกด่านนั้น นำเสนอแอคชั่นนินจาที่น่าทึ่ง แต่ละด่านมีศัตรูจำนวนมากที่บินมาจากทุกทิศทุกทาง และจบลงด้วยบอสประจำด่าน อาจจะเล่นยากสำหรับผู้เล่นมือใหม่ แต่ผมว่าผู้เล่นหน้าเก่า หรือผู้เล่นที่หลงใหลในเกมแนวเรโทรโหยหาความสนุกจากภาพ เสียงแบบวันเก่าๆ ก็น่าลองอยู่ไม่ใช่น้อย แม้จะมีอยู่แค่หกด่าน แต่มันก็เล่นยากเอาการอยู่นะ ดีหน่อยที่ผ่านด่านแต่ละด่านแล้ว เมื่อเราตายก็ต่อด่านนั้นเลยอ้อเกมนี้เล่นได้สองคนด้วยนะครับ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ หากเพื่อนๆอยากให้ผมทำรีวิวเกมอะไรบ้างแล้วก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรดีนั้น อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับ สวัสดีครับ